สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับและผลงานในกลุ่มครอบครัวของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับตัวเน้น วี ไอ พี ของเรานะครับเราส่งแนวทางไปให้ที่โปแลนด์นะครับและโปแลนด์นะครับเอาชนะตุรกีไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้บวกเต็มข้อนะครับส่วนชุดโครงการของเราที่ให้ไว้นะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแตกกันกระจุยกระจายนะครับสรุปแล้วนะครับบิน วี ไอ พี ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L สามตัวเจ็ดสามตัวนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับมาจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมเจ็ดคู่เน้นๆนะครับและสำหรับในคู่แรกนะครับสหรัฐเจอกับบราซิลนะครับคู่นี้นะครับมีกิจกรรมดีๆร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับใครที่ตอบถูกนะครับแอดเข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับคู่ที่สองเอกวาดอร์เจอกับโบลิเวียคู่ที่สามเออีบาเจอกับเรอัลโอเบโดคู่ที่สี่คูพีเอสเจอกับฮาก้าคู่ที่ห้ามาเรียฮามเจอกับ วี พี เอส คู่ที่หกอินเตอร์ตูคูเจอกับอินเวดเทมเบเล่ส่วนคู่สุดท้ายกานิตันเฮลซิงกิเจอกับ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ฝากพี่ๆกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณล่วงหน้านะครับไปลุยกันที่คู่แรกในศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับเจอกับบราซิลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนหกโมงเช้านะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับเจอกันมาห้านัดนะครับและเป็นบราซิลนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะสหรัฐนะครับไปถึงห้านัดเลยนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบแปด นะครับที่สหรัฐนะครับเปิดบ้านแพ้กับบราซิลไป สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับสหรัฐนะครับทำเงินจากบราซิลได้หนึ่งนัดเสียไปสี่นัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสหรัฐนะครับเอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสามนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเจอกับโคลัมเบียนะครับแพ้กับโคลัมเบียไปห้าประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของสหรัฐนะครับทำเงินจากคู่แข่งไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของบราซิลนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเม็กซิโกนะครับเอาชนะเม็กซิโกได้สามประตูสองส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของบราซิลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนบราซิลนะครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้หนึ่งลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้สามลูกราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้าขีดสาม นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านสหรัฐนะครับเตรียมปรับหลังบ้านนะครับจากเกมที่แพ้โคลัมเบียไปห้าประตูหนึ่งนะครับด้วยการส่งคาเมรอนคาร์เตอร์นะครับนักเตะจากเซลติกนะครับลงปักหลักแทนคริสริชาร์ดนะครับส่วนไทเลอร์ดัมเนี่ยจากบอร์นมัธนะครับจะฟิตสมบูรณ์พร้อมลงเป็นตัวจริงในแดนกลางนะครับ และขนาดที่แนวรุกเนี่ยมีตัวทีเด็ดนะครับจากทิโมธีเวอาร์นะครับแล้วก็ไฟลาลินบาโลกันนะครับแล้วก็คริสเตียนพูลิสิตนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบราซิลนะครับเฉือนชนะเม็กซิโกไปแบบหืดจับเลยนะครับสามประตูต่อสองนะครับส่วนวันนี้นะครับอาจจะได้เห็นสองกองหน้าตัวเก่งนะครับจากเรอัลมาดริดอย่างโรดิโก้และก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับลงล่าตะข่ายร่วมกันนะครับหลังได้พักมาระยะหนึ่งแล้วนะครับโดยที่เอวาริสันครับจากปอโต้เนี่ยจะ support อีกหนึ่งแรงนะครับเช่นเดียวกับบรูโน่กิมไลนะครับจอมทัพนะครับจากนิวคาสเซิลนะครับรวมไปถึงลูคัสปาเกสตานะครับห้องเครื่องจากเวสต์แฮมเนี่ยก็มีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเกมอุ่นเครื่องนัดนี้นะครับเชื่อว่าบราซิลเนี่ยจะส่งแนวรุกแดนหน้านะครับที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับออกสตาร์ทพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับโดยมีเอวานิสันนะครับเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้านะครับและคาดหวังคุณภาพในการลุ้นสกอร์ได้มากขึ้นแน่นอนนะครับเมื่อมองไปที่คุณภาพโดยรวมของสหรัฐนะครับชุดนี้ต้องยอมรับว่าเป็นรองอยู่หลายช่วงตัวอยู่แล้วนะครับกับเกมที่บราซิลเนี่ยหวังเรียกความมั่นใจนะครับจากเกมที่ชนะเม็กซิโกได้สามประตูต่อสองนะครับด้วยฟอร์มที่ดูไม่เข้าตาสักเท่าไหร่เนี่ยก็คาดหวังได้เหมือนกันนะครับที่จะยิงผ่านราคานี้ไปได้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับต่อไปที่บราซิลชนะที่ สามหนึ่ง จัดไปคู่ต่อไปนะครับเอกวาดอร์เจอกับโบลิเวียนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน เจ็ดโมงครึ่งนะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับเจอกันมาห้านัดนะครับและเป็นเอกวาดอร์นะครับทำผลงานได้ดีกว่าเยอะนะครับเอาชนะโบลิเวียไปได้ห้านัดเลยนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยเอกวาดอร์นะครับออกไปเยือนโบลิเวียนะครับเอาชนะได้ สองหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเอกวาดอร์นะครับทำเงินจากโบลิเวียได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอกวาดอร์นะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอกวาดอร์นะครับออกไปเยือนอาร์เจนตินาแพ้ไปแค่ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเอกวาดอร์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมต่ำไปห้านะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบลิเวียนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับโบลิเวียออกไปเยือนเม็กซิโกนะครับแพ้เม็กซิโกไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของโบลิเวียนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้เอกวาดอร์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับเอกวาดอร์นะครับสภาพความพร้อมสมบูรณ์มากกว่านะครับตามระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและจะมีมอยเซสไกเซโดนะครับเปอร์วิสเอสตูปิยานนะครับและมีปีเอโลอินคาปีนะครับสามกำลังหลักสำคัญนะครับเล่นอยู่ในเวทียุโรปนะครับพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับขณะที่แนวรุกนะครับยังมีเอนเนอร์วาเลนเซียนะครับกัปตันทีมยิงไปแล้วสี่สิบลูกนะครับพร้อมเป็นตัวทีเด็ดในการจบสกอร์นะครับ ส่วนทางด้านโบลิเวียนะครับนายใหญ่อย่างเซซ่าฟาริอัสนะครับกุนซือโบลิเวียเนี่ยไม่มีนักเตะถอนตัวนะครับขุมกำลังหลักส่วนใหญ่นะครับเป็นหน้าเก่านะครับอย่างมาเซโลโมเรโนนะครับแล้วก็ฮวนอาเคนะครับสองกองหน้าตัวเก่านะครับที่มีชื่อพร้อมลงเล่นนะครับส่วนด้านกลางเนี่ยจะมีอเลฮันโดซูมาเซโลนะครับลุยฮากินสองนักเตะนะครับที่เล่นในชิลีนะครับก็มีชื่อในเกมนี้เช่นกันนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นเอกวาดอร์นะครับฟอร์มไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะเล่นได้เหนียวก็ตามนะครับส่วนทีมเยือนอย่างโบลิเวียเนี่ยฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะยังปิดลีกอยู่นะครับทั้งคู่เนี่ยจากสถิติที่เจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งเอกวาดอร์เนี่ยที่ข่มอยู่นิดหน่อยนะครับและเรทราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นต่อนะครับมองแล้วไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงที่ปิดลีกด้วยนะพวกเขาก็ลงเล่นกระชับมิตรอยู่บ่อยนะครับน่าจะบทชนะไปได้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้เอกวาดอร์ชนะที่ สามศูนย์ จัดไปคู่ต่อไปนะครับเป็นศึกเพย์ออฟนะครับในศึกลาลิก้าสเปนสองนะครับเป็นคู่ระหว่างเออีบาเปิดบ้านเจอกับเรอัลโอเบโดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเออีบานะครับจบฤดูกาลไปด้วยอันดับสามนะครับแข่งไปสี่สิบสองนัดชนะยี่สิบเอ็ดเสมอแปดแพ้สิบสามแต้มมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มนะครับส่วนเกมในบ้านเนี่ยแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดนะครับชนะสิบสี่เสมอสี่แพ้สามค่า win rate อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเรอัลโอเบโดนะครับจบฤดูกาลไปด้วยอันดับที่หกนะครับแข่งไปสี่สิบสองนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสิบสามแพ้สิบสองแต้มมีหกสิบสี่แต้มส่วนเกมเยือนแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดนะครับชนะห้าเสมอหกแพ้สิบค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเออีบาเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับเอาชนะเรอัลโอเบโดไปได้สองนัดเสมอกันไปสองนัดนะครับแล้วก็เรอัลโอเบโดเนี่ยเอาชนะเออีบาไปได้หนึ่งนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ในเลกแรกนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเออีบานะครับทำเงินจากเรอัลโอเบโดนะครับไปได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเออีบานะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดในเลกแรกนะครับที่เออีบาออกไปเยือนเรอัลโอเบโดก่อนนะครับก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเออีบานะครับทำเงินจากคู่แข่งไปสองนัดเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสาม มาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างเรอัลโอเบโดนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดลงเล่นในบ้านนะครับในเลกแรกเจอกับเออีบาเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเรอัลโอเบโดนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้าน เอ อี บาร์เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สองลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้าน เอ อี บาร์นะครับเกมนี้จะพลาดใช้งานจอห์นบาริสต้านะครับกองหน้าที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับพ่วงด้วยเซฟานมินชิตนะครับที่ติดโทษแบนเข้ามานะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับพร้อมกับวางอาเก้อาเกเซ่นะครับมาริโอโซเรโนนะครับแล้วก็โคเซ่กอสปาร์ตนะครับประสานงานกลางรุกนะครับและส่งสตอยคอฟนะครับลงลุ้นสกอร์นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเรอัลโอเบโดนะครับพวกเขาจะพาใช้งานโรดิโกทารินนะครับดาวิสคอสตาร์นะครับแล้วก็ซาติกอนซาร่านะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยจะใช้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับพร้อมกับวางซานติอาโกคอลัมบัสโตนะครับลุยมี่นะครับลงคุมแดนกลางนะครับโดยมีบอค่าบอนตอนนะครับลงล่าตะข่ายกับอาเลเมานะครับในแดนหน้านะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับจากเกมเล็กแรกเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยยังไม่แน่ชัดว่าทีมใดนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแต่ทีมที่ถือว่าได้เปรียบมากที่สุดตอนนี้นะครับและเข้าทางมากที่สุดก็คือเจ้าบ้านอย่างเอบานะครับเมื่อมองจากฟอร์มในบ้านครับต้องยอมรับว่าเอบาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่มีทรงอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับเรอัลโอเบโดนะครับไม่ใช่ทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีอยู่แล้วนะครับจากการแพ้มาสามจากสี่นัดหลังสุดนะครับเมื่อมองราคาเนี่ยที่ต่อนะครับเชื่อว่าเอบาเนี่ยมีโอกาสพอสมควรนะครับในการปิดจ็อบคว้าชัยในบ้านได้สำเร็จนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้เอบาชนะที่ สองหนึ่ง จัดไปคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างคูพีเอสเปิดบ้านเจอกับฮาก้านะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนสี่ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านคูพีเอสนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสี่นะครับแต้มมียี่สิบห้าแต้มส่วนเกมในบ้านแข่งไปสี่นัดชนะสี่นะครับค่า win rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนฮาก้านะครับอยู่อันดับที่หกของตารางแข่งไปสิบนัดชนะห้าเสมอสองแพ้สามแต้มมีสิบเจ็ดแต้มส่วนเกมเยือนแข่งไปสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับฟอร์มเนี่ยพอๆกันนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านคูพีเอสเนี่ยดูดีกว่านิดหน่อยนะครับด้วยการเอาชนะฮาก้าไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดนะครับและเป็นฮาก้านะครับเอาชนะคูพีเอสไปได้หนึ่งนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับเป็นฮาก้านะครับเปิดบ้านเอาชนะคูพีเอสไปได้สามประตูหนึ่งส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับคูพีเอสนะครับทำเงินจากฮาก้าได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านคูพีเอสนะครับเอาชนะคู่แข่งถึงสี่นัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไล่ถล่มโอรูนะครับไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของคูพีเอสนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนฮาก้านะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยฮาก้านะครับเปิดบ้านเอาชนะมาริฮามนะครับไปได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของฮาก้านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านคูพีเอสเป็นต่อหนึ่งลูกราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า หนึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า สามนะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับเจ้าบ้านคูพีเอสเนี่ยไม่น่าปรับทัพอะไรเยอะนะครับหลังจากบุกเอาชนะอูรูได้ สี่หนึ่ง นะครับนอกจากฟอร์มแจ่มแล้วนะครับยังไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนด้วยนะครับเตรียมลุยตามระบบ สี่ สี่ สอง นะครับพร้อมกับวางอาร์ตูไฮโนเนนนะครับที่กดไปแล้วสองประตูนะครับลงล่าตะข่ายกับโจนาธานมูซิงกานะครับที่ยิงในลีกมาแล้วสามจากสี่เกมหลังนะครับโดยมียักโคอักนาเซนนะครับแล้วก็มัตเซอัสซิลตาเนนนะครับประสานงานกันตรงกลางนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนฮาก้านะครับเตรียมใช้บริการขุมกำลังชุดเดิมจากนัดชนะมาริฮามไป สองศูนย์ ตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับเกมลุกเนี่ยน่าจะใช้เอวาจารอสนะครับที่กดไปแล้ว สอง ประตูจากแมตช์ดังกล่าวนะครับลงประสานงานกับโอลิเวอร์ไวนะครับแล้วก็อิเลียนมาโตคัสการนะครับขณะที่มาซิซ่าฟราวเนี่ยดาวยิงประจำทีมนะครับต้องถอยลงมาเล่นตรงกลางนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับคู พี เอส เนี่ยเครื่องแรงต่อเนื่องนะครับหลังจากชนะติดต่อกันมา สี่ เกมนะครับและยังไม่พลาดท่าให้ใครเลยตลอด สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมาในซีซั่นนี้นะครับแถมนะครับเก็บชัยชนะในรังได้ต่อเนื่อง สี่ แมตช์แรกนะครับกดไปแล้ว สิบสาม เสียแค่ สาม ประตูนะครับส่วนฮาก้าเนี่ยเข้าวินได้ สอง จาก สาม แมตช์ล่าสุดนะครับทว่าสถิตินอกรังเป็นจุดอ่อนนะครับเมื่อแพ้ สอง ทริปรวดนะครับโดนอัดรวมกันไปแล้ว แปด ประตูนะครับยิงคืนมาได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับทีมเยือนเนี่ยพลาดท่าออกสังเวียนแห่งนี้นะครับสี่ทริปรวดนะครับดังนั้นภาพรวมคู พี เอส คมกว่าเยอะนะครับทั้งฟอร์มและทางบอลนะครับกับราคาที่เปิดมาให้หนึ่งช่วงตัวเนี่ยผมว่าวางบอลต่อเนี่ยมีลุ้นเม็ดสองนะครับวันนี้ฟันธงให้คู พี เอส บทเอาชนะได้ สองศูนย์ จัดไปคู่ต่อไปนะครับมาริฮามเปิดบ้านเจอกับ วี พี เอส วาซ่านะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนสี่ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านมาริฮามนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางแข่งไปสิบนัดนะครับชนะสามเสมอสามแพ้สี่แต้มมีสิบสองแต้มส่วนเกมในบ้านแข่งไปห้านัดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเข้า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน วี พี เอส วาซ่านะครับอยู่อันดับที่สองของตารางแข่งไปสิบเอ็ดนัดนะครับชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สองแต้มมียี่สิบสามแต้มส่วนเกมเยือนแข่งไปห้านัดนะครับชนะสี่แพ้หนึ่งเข้า win rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่าง วี พี เอส วาซ่าเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะมาริฮามไปถึงสามนัดนะครับเสมอไปหนึ่งนัดนะครับและในหนึ่งนัดเนี่ยเป็นมาริฮามนะที่เอาชนะไปได้นะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับมาริฮามเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับ วี พี เอส วาซ่าไป สองหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับมาริฮามนะครับทำเงินจาก วี พี เอส วาซ่าได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ้าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปห้านะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านมาริฮามนะครับเอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนฮาก้านะครับแพ้ไป สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของมาริฮามนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของ วี พี เอส วาซ่านะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับอินเวดเทมเบเล่ไปได้หนึ่งประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของ วี พี เอส วาซ่านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ้าไปสองนัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือน วี พี เอส วาซ่าเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า ขีดหนึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สองขีดสองจุดห้า นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านมาริฮามนะครับของกุนซือโบโนโลเมานะครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวนะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับจะขาดเพียงโอนานูรี่นะครับที่บาดเจ็บนะครับด้านการจัดทัพนะครับจะใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับแนวรุกเนี่ยจะใช้เป็นเซบาสเตียนดอยสตอมนะครับคอยปั้นเกมสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างอูโก้คาโตโซนะครับกับลีโอแอนดอร์เซนนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือน วี พี เอส วาซ่านะครับของกุนซือยุนนูตนูโอเลอานะครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้สามนัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับด้านการจัดทัพใช้ระบบ สาม ห้า สอง นะครับแดนกลางวางเป็นพอตเตอร์อายาบูนะครับกับเฟรดินีบาลีคอฟนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างตีมูฮีโตเน่นนะครับแล้วก็เมดบอเชอร์นะครับที่จะลงล่าสกอร์นะครับเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้านะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นมาริฮามผลงานในบ้านห้าเกมหลังสุดเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้สองนัดนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่าง วี พี เอส นะครับฟอร์มนอกบ้านยอดเยี่ยมนะครับห้าเกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปถึงสี่นัดนะครับเลทเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อนะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วนะครับเพราะ วี พี เอส เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งมากๆนะครับเกมรุกไม่ได้หวือหวานะครับแต่มีคุณภาพนะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับพวกเขานะครับเล่นด้วยความรัดกุมเนี่ยและน่าจะเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วนะครับวันนี้ฟันธงให้ วี พี เอส บุกไปเชือดนะครับชนะที่ สองหนึ่ง จัดไปคู่ต่อไปนะครับอินเตอร์ตูคูนะครับเปิดบ้านเจอกับอินเวดเทมเบเล่นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนสี่ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูนะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอสองแพ้หกแต้มมีสิบเอ็ดแต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเข้า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอินเวดนะครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอสามแพ้สามแต้มมีสิบแปดแต้มส่วนเกมเยือนแข่งไปห้านัดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเข้า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน head to head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับแต่เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์คูตูเนี่ยผลงานดีกว่านิดหนึ่งนะครับเอาชนะอินเวดไปได้สามนัดนะครับแล้วก็อินเวดเนี่ยเอาชนะอินเตอร์คูตูนะครับไปได้สองนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับอินเวดเทมเบเล่นะครับเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์ตูคูนะครับไปได้ สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอินเตอร์คูตูนะครับทำเงินจากอินเวดไปได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนลาตินะครับเอาชนะลาติได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของอินเตอร์ตูคูนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนอินเวดเทมเบเล่นะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือน วี พี เอส วาซ่านะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของอินเวดเทมเบเล่นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอินเวดเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นอินเตอร์ตูคูนะครับภายใต้การทำทีมของเวซ่าวาซาร่านะครับผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดีนะครับชนะมาสองเกมติดต่อกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนนะครับด้านการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง คาดว่าจะใช้ขุมกำลังชุดเดียวกันนะครับในเกมล่าสุดนะครับโดยที่แดนกลางเนี่ยวางเป็นบลิสมาร์ทแบมโปโฟนะครับกับฟอเรียนเบรมนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างฮีโร่ยาวิเนนนะครับแล้วก็คูอาเมโบตูเอนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอิมเวดนะครับของกุนซือจูนัสลัตตันเน่นนะครับผลงานในลีกช่วงหลังแผ่วนะครับไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บนะครับด้านการจัดทัพนะครับจะใช้ระบบนะครับสาม ห้า สองนะครับแดนกลางวางเป็นดานี่ฟารีฟีนะครับกับยูนาเวตาลีนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างรูเป้ลิสกี้นะครับกับซาติลีฮาลาล่านะครับจับคู่กันล่าตะข่ายนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นนะครับอินเตอร์ตูคูนะครับพวกเขาชนะในลีกมาสองเกมติดต่อกันกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับเกมวันนี้นะครับเตรียมเปิดรังนะครับรับการมาเยือนของอินเวดนะครับที่ฟอร์มช่วงหลังสะดุดนะครับไม่ชนะมาสามเกมติดต่อกันนะครับและเรทราคาเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อนะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งรองทีมเยือนเจ้าบ้านดีกว่านะครับถึงแม้ว่าอินเวดนะครับจะอันดับในตารางเนี่ยเหนือกว่านะครับแต่ช่วงหลังพวกเขาฟอร์มแผ่วลงไปเยอะมากนะครับถึงสวนทางกับเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูนะครับที่กำลังเล่นได้ดีชนะมาสองเกมติดต่อกันนะครับกำลังมั่นใจนะครับแมตช์นี้เลยมองว่าอยู่รองดีที่สุดนะครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับวันนี้ฟันธงรองไปที่อินเตอร์ตูคูนะครับเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง จัดไป คู่สุดท้ายในศึกฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างกานิสตันเฮลซิงกิเปิดบ้านเจอกับ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนห้าทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านกานิสตันนะครับอยู่อันดับที่แปดแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้ห้าแต้มมีสิบสองแต้มส่วนเกมในบ้านแข่งไปห้านัดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน เอช เจ เค อยู่อันดับที่สามแข่งไปสิบสองนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้สามแต้มมีสิบเก้าแต้มส่วนเกมเยือนแข่งไปห้านัดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าทีมเยือน เอช เจ เค เนี่ยผลงานดีกว่าเยอะนะครับเอาชนะกานิสตันเนี่ยไปได้ถึงห้านัดเลยนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับ เอช เจ เค นะครับเปิดบ้านเอาชนะกานิสตันไปได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับกานิสตันนะครับทำเงินจาก เอช เจ เค ได้สองนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านกานิสตันนะครับเอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยกานิสตันนะครับออกไปเยือนคีคีนัท ไอ เอฟ นะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของกานิสตันนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับ มาดูที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของ เอช เจ เค นะครับเอาชนะคู่แข่งได้ สอง นัดเสมอไป หนึ่ง นัดแพ้ไป สอง นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ย เอช เจ เค นะครับเปิดบ้านเอาชนะไซน่าโจเอ็นนะครับไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดของ เอช เจ เค นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ หนึ่ง นัดเสียไป สี่ นัดจบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สาม ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือน เอช เจ เค นะครับเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ราคา สอง เปิดมาให้ หนึ่ง ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ราคา สอง เปิดมาให้ สองจุดห้า สาม นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านกานิสตันนะครับเพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับอีเคนัสไป หนึ่งศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับนั่นหมายความว่าขุมกำลังทั้งหมดอยู่ครบนะครับคาดว่าแมตช์นี้นะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สาม ห้า สอง นะครับโดยมีโมโมดูซานะครับกับโยนัสเอ็นเครุสนะครับ ควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้านะครับและจะใช้กราเบียลกูโยปายูสนะครับเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีนะครับรับอาสาสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน เอช เจ เค นะครับเพิ่งจะเปิดลังไล่ถล่ม เอช เจ เค ไซนาโจนไป สี่ ประตูหนึ่งในลีกนะครับสำหรับความพร้อมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดเนี่ยอยู่กันครบนะครับคาดว่านัดนี้นะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับโดยมีแอนโทนีโอลูซายานะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์นะครับและจะใช้ซานเตลี่ฮอสกิก้านะครับรับจ็อบนะครับเป็นหน้าต่ำนะครับคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับยังเชื่อว่า เอช เจ เค เฮลซิงกิเนี่ยตัวตึงระดับท็อปของลีกนะครับจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังนะครับแม้ว่าผลงานช่วงหลังไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับล่าสุดนะครับที่เปิดลังถล่ม เอช เจ เค ไซนาโจนไป สี่หนึ่ง นะครับก็น่าจะพอเรียกความมั่นใจและศรัทธาจากแฟนๆมาได้บ้างนะครับมองแล้วนะครับแนวโน้มเนี่ยที่สูงนะครับพวกเขาจะยังรักษานะครับโมเมนตัมและฟอร์มสุดโหดไว้ได้ต่อเนื่องนะครับประกอบกับเจ้าบ้านอย่างกานิสตันนะครับเอาจริงๆนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับหลังจากคว้าชัยชนะได้หนเดียวนะครับตลอด เก้า เกมลีกที่ผ่านมานะครับและโดนยิงไปถึง สิบสอง ประตูนะครับแน่นอนนะครับว่าจากสภาพแบบนี้นะครับฝากความหวังไว้ยากแน่นอนนะครับบวกกับเรทที่เปิดมาเอียงขวาให้ทีมเยือนแบบนี้รู้เรื่องเลยนะครับฉะนั้นนะครับแนะนำไปต่อนะครับที่ เอช เจ เค นะครับฟันธงนะครับให้ เอช เจ เค เฉือนชนะที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ จัดไป แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มมาให้ เจ็ด คู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L สามตัว เจ็ดสามตัวนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆกันไปก่อนแล้วนะครับขอให้พี่ๆมีความสุขเชียร์บอลกันให้สนุกและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ